น่าดูเสร็จ สวัสดีครับเป้ครับ วันนี้นะครับขอมาแนะนำเนาะเออ เพลย์ลิสต์คลิปเฉพาะสมาชิกของช่องเราเนี่ยเท่านั้นนะ Members only กะไว้ว่าถ้าทำครบ สิบ คลิปอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตกันสักทีนึง ตอนนี้เนี่ยมันเลยมาแล้ว <laughs> ตอนนี้เนี่ยเลยมันนิดนึงแล้ว สิบสอง คลิปแล้วโอเคนะ ปัจจุบันนะตอนนี้ที่ถ่ายคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปแรกเนี่ยก็คือพูดคุยหลังดู trailer The Lord of the Rings The Rings of Power นะครับ เออ เป็นซีรีส์ของทางช่อง Prime Video นะครับ แล้วก็ทางช่องเราเนี่ยได้อัพคลิป Reaction ไปแล้วเรียบร้อย คลิปพิเศษคลิปนี้เนี่ยเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับแฟรนไชส์นะครับ The Lord of the Rings เออ ว่าเป็นอะไรอย่างไรบ้าง ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยชอบนะ โอเค แล้วก็คลิปที่สองนะครับ พูดคุยหนัง Brad Pitt ทุกที่เคยได้ดูมาทุกเรื่องเลย เออ เพราะว่า Brad Pitt เนี่ยก็เป็นดาราอีกท่านหนึ่งที่ผมเนี่ยชอบมากๆ แล้วก็ตามดูตั้งแต่มาตั้งแต่แบบสมัยผมเด็กๆ สมัยผมวัยรุ่น คลิปเนี้ยคุยกันแบบทุกเรื่องเลยที่ผมเคยดูมาที่ผมรู้จัก ที่ทำคลิปนี้นี่เพราะว่าช่องเราเนี่ยตอนนั้นได้ทำคลิป reaction นะครับ หนังล่าสุดเลย Bullet Train เออของ Brad Pitt เนี่ยไปแล้ว แล้วก็คลิปที่สามนะครับ จัดอันดับหนัง Batman ที่เคยได้ดูมาทุกเรื่องเลย My Batman Ranking เออเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมี The Batman ใช่ไหมเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งผมก็เลยย้อนนะครับ นึกว่าเอ๊ะหนังแบทแมนในแฟรนไชส์เนี้ยที่แบบ reboot แล้ว reboot อีกเนี่ย มีหลายเวอร์ชั่นหลายผู้กำกับหลายนักแสดงเหลือเกินเนี่ย ผมก็มาเรียงลำดับนะเออว่า ranking ในใจผมนะครับ อันไหนบ๊วยเรื่องไหน top โอเค คลิปที่สี่นะครับ พูดคุยหนัง Michael Bay ที่เคยได้ดูมาทุกเรื่องเลย โอ้โห และคลิปนี้เด็ดเลย พอได้มาทำคลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยเพิ่งได้รู้ตัวนะครับ ตัวเองว่าตัวผมเนี่ยได้ดูหนังที่ Michael Bay กำกับเนี่ยครบทุกเรื่อง โอ้โห ถ้าไม่ได้มาทำคลิปนี้นะ ไม่รู้ตัวเลย ว่าเฮ้ย จริงๆแม่งแบบกูดูครบเลยนี่ว่า <laughs> เก็บครบทุกเรื่อง แล้วก็คลิปที่ห้านะครับ Halo ตอนที่หนึ่ง รีวิวบวก spoil แต่ทีเนี้ย Halo เนี่ยมันเป็นซีรีส์นะครับของช่อง Paramount Plus แต่ทีเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าผม drop ไปแล้วนะ <laughs> เรื่องนี้นะครับ ขอโทษสมาชิกด้วยนะ เออ ถ้าใครแบบสนใจรอดูคลิปพิเศษจากช่องเราอยู่เนี่ย คือผมดูตอนที่สองไปนะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบแม่งไม่ได้แล้วอะคือมันไม่โดนสำหรับผมละ ผมนี่คือแบบฝืนความรู้สึกแล้วก็เลยแบบว่า เอาวะตัดใจ <laughs> ขอ drop เททิ้งแล้วกันทำคลิปไปแค่ตอนเดียวนะครับ โอเค ประกาศไว้ตรงนี้เลยนะ ว่า <laughs> ผมไม่ดูแล้วนะ เรื่องนี้โอเค แล้วก็คลิปที่หกนะครับ รีวิวหนัง The Adam Project ให้คะแนน พูดคุย เจาะรายละเอียด The Adam Project นี่ก็หนังของ Netflix ใช่ไหมครับ คลิปนี้คลิปรีวิว คุยยาวเลยคลิปนี้ เพราะว่าผมชอบนะ เออ The Adam Project นี่ผมชอบมากๆนะครับ กับหนังเรื่องนี้ แล้วก็คลิปที่เจ็ดนะครับ รีวิวหนัง The Batman ให้คะแนนพูดคุย อันนี้เวอร์ชั่นล่าสุดเลย สองพันยี่สิบสอง ฮะ เออ ก็เรื่องนี้บอกนะตรงนี้เลยว่าไม่โดนนะครับ <laughs> ไม่ใช่ทางของผมเลย ไม่ใช่แนวเลย อยากรู้ว่าผมบ่น <laughs> อะไรเยอะแยะยังไงแค่ไหนเนี่ย สมัครสมาชิกและดูคลิปนี้ได้เลย คลิปที่แปดนะครับ รีวิวหนัง Venom Let There Be Carnage ให้คะแนน พูดคุย หนังของ Sony นะ เออ Spider-Verse ของฝั่ง Sony เขา เรื่องนี้ก็ไม่โดน <laughs> ไม่เข้าทางเหมือนกัน อยากฟังว่าผมบ่นเยอะแยะ อะไรอย่างไรแค่ไหนเนี่ย สมัครสมาชิกและดูคลิปนี้ได้เลย คลิปที่เก้านะครับ รีวิวหนัง Free Guy ให้คะแนน พูดคุย เจาะรายละเอียด โอ้โห Free Guy ที่ชอบมาก พอถูกใจจาก The Adam Project ของชอนเลวีนะครับ ผู้กำกับผมก็ย้อนไปดูเรื่อง Free Guy เนี่ยเลย โอ้โห แม่งโดนสุดๆ ชอบสุดๆ คลิปนี้คุยยาวเหยียดเลย เพราะว่าชอบจัดเลย ใครอยากรู้ว่าผมชอบอะไรอย่างไรแค่ไหนเนี่ย สมัครสมาชิกและดูคลิปนี้ได้เลย แล้วก็คลิปที่สิบนะครับ อัปเดตถึงแค่สิบคลิปพอก่อน รีวิวหนัง Morbius ให้คะแนน พูดคุย Morbius นี่ก็เหมือนเดิมนะ Sony นะครับ Spider-Verse ของฝั่ง Sony เขา เรื่องนี้ก็บอกเลยว่าไม่โดนนะครับ ไม่เข้าทางอย่างแรง ผมโอ้โหคลิปนี้ก็พูดเยอะเหมือนกันบ่นเยอะ <laughs> แม่งบ่นยาวเลย ใครอยากรู้ว่าผมบ่นอะไรเยอะแยะอย่างไรแค่ไหนเนี่ย สมัครสมาชิกแล้วมาดูคลิปนี้ได้เลย โอเค อ่ะสิบคลิปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวครบอีกสักสิบคลิป เดี๋ยวมาทำแบบนี้อีกทีนึงอีก อัปเดตนะครับ คลิปเฉพาะสมาชิก Members Only ที่ทางผมที่ทางช่องเราเนี่ย ได้ทำไว้แล้วนะครับ โอเค เหมือนเดิมเนาะใครที่สนใจนะครับ ช่วยเหลือช่องอยาก support ช่องอยากส่งกำลังให้ช่องเนี่ย สมัครสมาชิกได้เลย ลิงก์ในการสมัครเดี๋ยวผมวางไว้ให้ในรายละเอียด description ของคลิปนี้ กันไปเลย และต้องขอขอบคุณพลาดไม่ได้เลย ขอขอบคุณทุกๆ subscribers นะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามว่าให้ช่องเราเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากมากมาก แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ที่แวะเวียนมาคุยกันเสมอมา มันเป็นกำลังใจอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้ผมเนี่ยสนุกเนาะเออในการทำคลิปทำช่องนะ ช่วยคุยกันนะครับ ผมจะได้ไม่เหงานะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากมากมาก แล้วก็รบกวนนะครับ ฝากไปกด follow page Facebook เป้บั๊ม ลิงก์อยู่ใน description ของทุกคลิป อัปเดตเรื่อยๆ เกือบทุกวันเหมือนกัน ใครลองแวะไปดูได้นะ เออเผื่อสนใจนะครับ แล้วก็ใครที่บังเอิญมาเจอกันคลิปนี้คลิปแรกเลยอาจจะงง เฮ้ยพี่แม่งอัปเดตอะไรวะ เออ คือช่องเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วทำแบบถูกต้องของ YouTube เขาทุกอย่างเลยผ่านกฎเกณฑ์ของเขาเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเนี่ยเข้าระบบ YouTube นะครับ ชัดเจน เอออาจจะถูกใจกัน อาจจะถูกชะตากัน แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลเลยครับ ทุกคนอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้ครบ ยี่สิบ คลิปทำกันอีกทีหนึ่ง